สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 28 เมษายน 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทอดพระเนตรกีฬา และสิ่งทอพื้นบ้านภูฏาน รวมถึงผลิตภัณฑ์จากโครงการในพระราชดำริของพระราชวงศ์ภูฏาน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 11:27 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณสนามหญ้า ภายในพระราชวังลิงคานากรุงทิมพู โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน พร้อมด้วยพระราชโอรสสองพระองค์ได้แก่ เจ้าชายจิกมี่นำเกลวังชุก พระชันษา 9 ปี และเจ้าชายจิกมี่อุเกนวังชุก พระชันษา 5 ปี รอรับเสด็จและรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ แล้วทรงพระดำเนินไปยังพลับพลาที่ประทับรับรอง ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆได้แก่ การแสดงระบำต้อนรับของภูฏาน โตวาชิกังกิเซเละ เป็นการแสดงขับร้องเพลงพื้นบ้านที่เปรียบเทียบภูฏานกับเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งคนภูฏานขับร้องเพลงพื้นบ้านนี้เพื่อเปิดงานพิธีต่างๆ การสาธิตการปาลูกดอกหรือคุรูในภาษาซงคา เป็นกีฬาพื้นเมืองซึ่งเป็นที่นิยมของชาวภูฏาน ใช้ลูกดอกขนาดใหญ่ที่ทำด้วยไม้ มีหัวโลหะแหลม หางลูกดอกทำจากขนสัตว์หรือวัสดุที่เบา เพื่อช่วยให้ปาได้แม่นยำ เป็นกีฬาที่นิยมเล่นในงานเทศกาล เช่น เทศกาลเชชู และเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองต่างๆ เมื่อปาเข้าเป้า ผู้เล่นจะรวมตัวกันเต้นรำเฉลิมฉลอง เพื่อบูชาเทพเจ้าที่ประทานพรให้ผู้เล่นสามารถปาลูกดอกได้เข้าเป้า การแสดงยันกีกงซังเทนเปยโชกละเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมของภูฏาน เนื้อหาของเพลงเกี่ยวกับความสำคัญของมิตรภาพของมนุษย์ และเชื้อเชิญให้ผู้เข้าร่วมทำการละเล่นอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ และเคารพในอีกฝ่าย พร้อมทอดพระเนตรการสาธิตพุ่งแหลน และทรงพระดำเนินจากพระพลาที่ประทับรับรองไปยังสนามหญ้าด้านหน้าระเบียงที่ประทับรับรองริมแม่น้ำวัง ทั้งนี้พระราชวังลิงคานาเป็นพระราชวังที่ประทับของสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน พร้อมด้วยพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้ง3พระองค์ และเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานทรงจัดงานตามประเพณี ทรงประกาศข่าวสารสำคัญ และพระราชทานเลี้ยงเป็นการส่วนพระองค์แด่พระราชอาคันตุกะ ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการยิงธนูหรือดาในภาษาสงขลาเป็นกีฬาประจำชาติของภูฏาน ระยะการยิงห่างจากเป้า 150 เมตร โดยระหว่างการแข่งขันยิงธนูจะมีการร้องเพลงกุงกีกุงซังเทนโป เพื่อสร้างความสนุกสนาน โดยผู้หญิงจะร้องอยู่ข้างสนามเพื่อคอยเชียร์หรือก่อกวนผู้ที่กำลังแข่งขัน โดยส่วนที่เป็นเพลงเชียร์จะมีทำนองนุ่มนวลและเชียร์ให้ยิงเข้าเป้า แต่ส่วนที่เป็นการก่อกวนจะเป็นทำนองเร็วและมีเนื้อหาตัดกำลังใจเพื่อให้ผู้ยิงธนูยิงไม่เข้าเป้า โดยชาวภูฏานถือว่าการแพ้หรือชนะล้วนเป็นธรรมชาติของเกมกีฬา หากยิงเข้าเป้า ผู้เล่นจะรวมตัวกันเต้นรำเพื่อเฉลิมฉลอง โอกาสนี้สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานทรงสาธิตการยิงธนู พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน และเจ้าชายจิกมี่นำเกลวังชุกทรงทดลองยิงธนูด้วยความสำราญพระราชฤทัยและสำราญพระทัย ชาวภูฏานนิยมเล่นกีฬายิงธนูตลอดทั้งปี เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมพื้นบ้านที่สร้างความใกล้ชิด ความรัก และความสามัคคีของชุมชน มักเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆของประเทศ โดยในราชอาณาจักรภูฏานมีการแข่งขันยิงธนูสำคัญ2รายการได้แก่ การแข่งขันยิงธนูแห่งชาติในพิธีราชาภิเษกและการแข่งขันยิงธนูยางเฟล ในการนี้เจ้าชายจิกมี่นำเกลวังชุกส่งทดลองปาลูกดอกด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องจัดนิทรรศการบริเวณสวนภายในพระราชวังลิงคานา โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงนำทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงสิ่งทอพื้นเมืองและร่วมสมัยโดยนักออกแบบชาวภูฏานรวม 12 นิทรรศการ เช่น ภูฏาน Textile เป็นกลุ่มผลิตสิ่งทอที่ส่งเสริมและผลิตผ้าทอมือที่มีเอกลักษณ์ ได้รับแรงบันดาลใจจากคุณค่าที่แสดงออกผ่านหลักการความสุขมวลรวมประชาชาติ ซึ่งเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศของภูฏาน มีการออกแบบที่สวยงามเหนือกาลเวลา ใช้เส้นใยและสีย้อมจากธรรมชาติ ใช้เทคนิคการทำผ้าทอมือโบราณในการผลิตเป็นสินค้า และ The Five Weave ภูฏาน ผสมผสานเทคนิคที่สืบทอดกันมายาวนานหลายชั่วอายุคน เข้ากับความรู้สึกทันสมัย เน้นการผลิตเสื้อผ้าแบบดั้งเดิมของภูฏาน ที่ทอด้วยมืออย่างประณีต เป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมระหว่างอดีตกับปัจจุบัน และยังส่งเสริมให้ผู้หญิงในท้องถิ่น สามารถทำงานจากที่บ้านเพื่อสร้างรายได้ โดยสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมของราชอาณาจักรภูฏาน โดยเฉพาะศิลปะหัตถกรรมสิ่งทอ ประเพณีพื้นบ้าน และการรักษาอัตลักษณ์วัฒนธรรมของชาติ จากนั้นทอดพระเนตรการจัดแสดงงานศิลปะหัตถกรรมและผลิตภัณฑ์ Made in ภูฏาน ณ สวนภายในพระราชวังลิงคานา เช่น นิทรรศการจำลองห้องครัวพื้นเมืองของชาวภูฏาน ที่จัดแสดงเครื่องครัวและอาหารพื้นเมืองของภูฏาน เช่น พริกผัดชีส นอกจากนี้มีการจัดแสดงประติมากรรมจากทองเหลือง สแตมป์ภูฏาน และผลิตภัณฑ์จากโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นโครงการในพระราชินูปถัมภ์สมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน ก่อตั้งเมื่อปี 2558 ทรงดูแลโครงการอย่างใกล้ชิด เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เติบโตอย่างยั่งยืนและพึ่งตนเองได้ ซึ่งสอดรับกับแนวคิดความสุขมวลรวมประชาชาติ เน้นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่น เช่น สิ่งทอ อาหารเกษตรอินทรีย์ ชาสมุนไพร เครื่องเทศ น้ำผึ้ง และเครื่องจักสาน โดยโครงการมีแผนยกระดับการผลิตสินค้ามูลค่าสูงไปสู่ภาคอุตสาหกรรม ผลักดันสินค้าให้มีมาตรฐานผ่านการรับรอง เปิดรับการลงทุนจากผู้ประกอบการท้องถิ่น รวมถึงผู้ประกอบการต่างชาติในบางภาคส่วนในอนาคต ในงานยังมีการจัดแสดงผลงานจิตรกรรม งานแกะสลักพื้นบ้าน ผลิตภัณฑ์จากเดซุป ในโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุง และถั่งเช่า ซึ่งเป็นสินค้ายอดนิยมจากภูฏาน เนื่องจากมีคุณภาพดี ต่อจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปยังตลาดกลางประจำกรุงทิมพู โดยมีพระอนุชาในสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน3พระองค์ได้แก่ เจ้าชายจิกเยลอูเกลวังชุก เจ้าชายจิกมี่ดอจีวังชุก และเจ้าชายอูเกนจิกมี่วังชุก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงรับฟังการบรรยายสรุปโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุงโดยประธานโครงการและทอดพระเนตรวิดีทัศน์ความเป็นมาของโครงการณห้องบรรยายสรุปและประทับรับรอง สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการเดซุงหรือโครงการจิตอาสาเพื่อส่งเสริมให้ชาวภูฏานโดยเฉพาะเยาวชนมีบทบาทในการสร้างชาติและพัฒนาประเทศทำงานเพื่อสังคมและส่วนรวมสามารถทำงานเป็นทีมและมีระเบียบวินัย ผู้เข้าร่วมโครงการเดซุงที่ผ่านการฝึกอบรมจะเรียกว่าเดซุปซึ่งจะใส่เครื่องแบบสีส้มและปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยให้แก่ชุมชนกิจกรรมสาธารณประโยชน์และปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย ต่อมามีการจัดตั้งโครงการพัฒนาทักษะให้แก่อาสาสมัครในโครงการเดซุงเพื่อฝึกอบรมยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างงานและรายได้ให้แก่เดซุป ในการนี้ทอดพระเนตรร้านค้าจำหน่ายพืชผลทางการเกษตรบริเวณโซนร้านค้าตลาดกลางประจำกรุงทิมพูสร้างขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้พัฒนาตลาดกลางประจำเมืองต่างๆเป็นศูนย์กลางการจำหน่ายสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์พื้นเมืองที่ทันสมัยและถูกสุขลักษณะสร้างงานและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและผู้ค้ารายย่อยปัจจุบันมีแผงจำหน่ายสินค้าประมาณ 400 แผง แล้วทอดพระเนตรการแสดงของเยาวชนภูฏานภายใต้โครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุง 3 ชุดได้แก่ เพลงพื้นเมืองภูฏานเพลงข้าคือคนไทยและเพลงแฟนจ๋า ฝึกสอนการแสดงโดยนางสาวอรวีทัดเที่ยงซึ่งเป็นวิทยากรชาวไทยในโครงการและร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วย กับทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุงที่มีการจัดหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้นได้แก่ทักษะจำเป็นในการดำรงชีวิตทักษะหลักสำหรับการประกอบอาชีพและทักษะด้านการดำเนินธุรกิจเพื่อให้เดซุปสามารถประกอบอาชีพสร้างรายได้ ซึ่งมีทั้งการผลิตสินค้าและงานบริการเช่นรองเท้าทำมือแบบพื้นเมืองจักรยานไม้ไผ่เครื่องประดับงานเซรามิกและการประกอบอาหารซึ่งบางส่วนได้เปิดให้บริการขายอาหารณตลาดแห่งนี้ด้วย วิทยากรผู้ฝึกสอนในโครงการมีทั้งชาวภูฏานและชาวต่างประเทศโดยตั้งแต่ปี 2564 มีชาวไทยเป็นผู้ฝึกสอนรวมแล้วจำนวน 4 คนในการนี้ทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับเจ้าชาย 3 พระองค์อาสาสมัครในโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุงและนักแสดงก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังโรงแรมที่ประทับ จากนั้นเสด็จลงณโถงรับรองชั้นหนึ่งโรงแรมเพมาโกะทิมพูที่ประทับ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายธานีทองภักดี รองราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นำคณะผู้ถวายงานฝ่ายภูฏาน เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 25-28 เมษายน 2568 ประกอบด้วย ผู้แทนระดับสูงของรัฐบาลภูฏาน ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมพิธีการทูตภูฏาน สถานกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณกรุงทิมพู และเจ้าหน้าที่ถวายงานประจำขบวนเสด็จ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ต่อจากนั้นเสด็จลงณห้องชิกจากเกตชั้นจี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายธานีทองภักดี รองราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นำนางมาควดีสุมิตรเหมาะ เอกอัครราชทูตประจำราชอาณาจักรภูฏาน พร้อมด้วยข้าราชการทีมประเทศไทย เจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงธากา ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศ กองทัพอากาศ รวมทั้งผู้ตามเสด็จถวายงาน เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 13:49 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวิเทศสโมสรกระทรวงการต่างประเทศในงานครบรอบ 25 ปียุวทูตความดีซึ่งกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับมูลนิธิยุวทูตความดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ผลงานความสำเร็จของโครงการยุวทูตความดีปัจจุบันมีกิจกรรมหลากหลายมิติที่มุ่งส่งเสริมให้เยาวชนเป็นคนดีมีคุณภาพรักชาติรักแผ่นดินและยังทำหน้าที่เป็นทูตตัวน้อยแนะนำประเทศไทยวัฒนธรรมไทยและส่งผ่านเรื่องดีๆให้เยาวชนนานาชาติได้รู้จักชื่นชอบและชื่นชมประเทศไทยมากยิ่งขึ้น โอกาสนี้ทรงมีพระราชดำรัสความว่าโครงการยุวทูตความดีดำเนินงานมา 25 ปี ช่วยสร้างเยาวชนที่ดีมาหลายรุ่น เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการได้รับการอบรมให้เป็นผู้มีคุณภาพ คุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกและจิตอาสา รักชาติ รักที่จะทำความดี ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ทำให้คนทั่วไปเห็นคุณค่าของการทำดี ยุวทูตความดีเหล่านี้เมื่อเติบใหญ่จะเป็นกำลังช่วยดูแลรักษาและพัฒนาประเทศชาติให้เจริญยั่งยืนหวังว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายจะร่วมมือกันสร้างเยาวชนคนดีให้แก่สังคมไทยและประเทศไทยสืบต่อไป จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภาพวาดดวงรัตนะแห่งการพัฒนาการศึกษาของเยาวชนไทยเป็นผลงานของนักเรียนและครูสร้างสรรค์ร่วมกันเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา นิทรรศการ 25 ปียุวทูตความดีก้าวอย่างมั่นคงสู่ความยั่งยืนและนิทรรศการฐานการเรียนรู้จากหน่วยงานของกระทรวงการต่างประเทศสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย กระทรวงการต่างประเทศจัดตั้งมูลนิธิยุวทูตความดีเมื่อปี 2542 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 5 ธันวาคม 2542 มุ่งพัฒนาเยาวชนให้เป็นต้นกล้าความดีผ่านโครงการและกิจกรรมที่หลากหลายเน้นปลูกจิตสำนึกฝึกจิตอาสาและพัฒนาโลกทัศน์ให้เยาวชนเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติและเป็นพลังของแผ่นดินเมื่อแรกตั้งมีโรงเรียนในเครือข่าย 76 แห่งปัจจุบันเพิ่มขึ้นเป็น 1,100 แห่งครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานและสถาบันต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านกลุ่มสมาชิกอาเซียนช่วยเปิดโลกทัศน์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อก้าวไปข้างหน้าร่วมกันอย่างยั่งยืน เวลา 15:50 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองสานทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่จัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างโรงพยาบาลคนเสียจริตขึ้นเป็นแห่งแรกในประเทศไทยเมื่อปี 2432 และพัฒนาเป็นสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการให้บริการด้านสุขภาพจิตอย่างเป็นระบบ จากนั้นทรงเปิดอาคารเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรสร้างขึ้นเมื่อปี 2561 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษาและเพื่อใช้เป็นอาคารอเนกประสงค์สถานที่บำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชผู้ป่วยโรคสมองระบบประสาททดแทนอาคารเก่าที่ทรุดโทรม ลักษณะเป็นอาคารสูง 12 ชั้นงบประมาณการก่อสร้างเป็นเงินบริจาคของประชาชนและจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาในพระราชูปถัมภ์และสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนามอาคารแห่งนี้ว่า เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร และให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดิษฐานที่อาคารดังกล่าวด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการฟื้นฟูสู่สังคม กิจกรรมพัฒนาผู้ป่วยจิตเวชเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพทักษะทางอาชีพ โดยการฝึกทักษะการทำงานในร้านกาแฟภายในสถาบัน ที่ร้านกาแฟหลังคาแดง และร้านเพื่อนหลังคาแดง จากนั้นขยายงานไปยังหน่วยงานและภาคเอกชนที่ร่วมสนับสนุนจ้างงาน มีนักสังคมสงเคราะห์ ฝึกทักษะทางสังคม และการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า ให้ผู้ป่วยสามารถกลับสู่สังคมได้อย่างมั่นใจ และนิทรรศการภูมิทัศน์บำบัดใจที่มีการปรับภูมิทัศน์ให้เหมาะสมกับการรักษาผู้ป่วย แนวคิดการออกแบบคือนิเวศบำบัด เน้นการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ให้ผู้ป่วยจิตเวชใกล้ชิดธรรมชาติ ด้วยการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เลือกชนิดพันไม้ เพื่อเยียวยาทั้งกายและใจ มุ่งเน้นการรักษาและยังรู้สึกปลอดภัย และเสริมสร้างการมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลทั่วไป เพื่อช่วยเตรียมพร้อมให้ผู้ป่วยสามารถกลับเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้อีกครั้ง เวลา 18:03 น.เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกลินสารสิน ประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นำนายโนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และคณะผู้บริหารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนา พระอุปัชฌาย์คณะธรรมยุตพุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 13 นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปยังศาลาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์พิมพ์ธรรมธรมหาเถระ วัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขน ทรงเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาพระอุปัชฌาย์คณะธรรมยุตพุทธศักราช 2568 ซึ่งคณะกรรมการคณะธรรมยุตจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 เมษายน 2568 เพื่อให้พระอุปัชฌาย์ได้เพิ่มพูนความรู้ตามหลักธรรม แลกเปลี่ยนความคิดเห็น รวมทั้งเพื่อชี้แจงแนะนำระเบียบวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง และเสริมสนับสนุนให้ศาสนกิจของคณะสงฆ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตลอดจนเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และดำรงรักษาไว้ให้มั่นคง โดยมีพระอุปัชฌาย์จำนวน 556 รูปจากทั่วประเทศเข้าร่วม พระอุปัชฌาย์มีหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบและรับรองผู้บวชในพิธีบรรพชาอุปสมบทและเป็นผู้รับปกครองดูแลแนะนำตักเตือนตลอดจนการติดตามความเป็นอยู่ของผู้ที่ตนบวชให้เหมือนบิดาปกครองดูแลบุตรให้อยู่ในแนวทางอันประพฤติชอบในพระพุทธศาสนาตามวิถีจริยาที่ได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างไว้โดยตามกฎมหาเถรสมาคมได้กำหนดให้เขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลหนึ่งให้มีพระอุปัชฌาย์เพียงหนึ่งรูปเว้นแต่มีกรณีพิเศษ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มเรียนดีแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุดประจำปีการศึกษา 2567 กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังในการมอบวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มเรียนดีแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุดประจำปีการศึกษา 2567 กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจำนวน 15 โรงเรียนจาก 13 จังหวัดโดยมีนักเรียนที่มีผลการเรียนสูงสุดของแต่ละโรงเรียนเข้ารับประกาศนียบัตร วุฒิบัตรและเข็มเรียนดีจำนวน 45 คนพร้อมกันนี้ได้มอบวุฒิบัตรและประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 1,041 คน โอกาสนี้ผู้แทนนักเรียนกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์กล่าวนำนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2567 ในโอกาสที่สำเร็จการศึกษาและไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นและผู้แทนพระองค์ได้กล่าวให้โอวาท องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชิระวิมลเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศาราม วันนี้เวลา 13:55 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชิระวิมลณวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะพระเทพวชิโรดมณัฐเมธีสุภเสโนพระราชาคณะชั้นเทพเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารเป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมวชิระวิมลโสพลปริยัติวิธานไพศาลพัฒนวรกิจนิวิทธรรมสุนทรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นธรรม สถิตณวัดสัมพันธวงศาราม วรวิหารพระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 6 รูป ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 2568 พระธรรมวชิรวิมลเกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2504 อายุ 63 ปีพรรษา 42 องคมนตรีเป็นประธานประชุมแผนดำเนินงาน สถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ที่สถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมแผนการดำเนินงานในพื้นที่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานโครงการพัฒนาตามพระราชดำริอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่ปี 2521 ให้กับราษฎรที่เดือดร้อนจากการเข้ามาปฏิบัติการของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย โดยให้กรมชลประทานสำรวจและสร้างแหล่งน้ำให้ราษฎร มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจ สังคม อนามัย ศาสนา และการศึกษา ต่อมาในปี 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้นำแนวทางการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงมาปรับใช้ในพื้นที่ราบสูงเป็นครั้งแรกในรัชสมัย เพื่อขยายองค์ความรู้ตามแบบโครงการหลวงที่ประสบผลสำเร็จต่อยอดสู่พื้นที่ราบสูง ใช้ชื่อว่าสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดง โดยมีกลยุทธ์ในการปฏิบัติงานระยะ 3 ปี ตั้งแต่ปี 2568 ถึง 2570 ทั้งนี้ได้เน้นย้ำถึงการบุกเบิกงานวิจัยและพัฒนาตลอดจนแนวทางการสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในชุมชน รวมถึงการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ภายหลังเสร็จการประชุมแล้วองคมนตรีพร้อมคณะได้ลงพื้นที่สถานีวิจัยดูแปลงสาธิตการปลูกพืชบ้านคลองโป่งและติดตามการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและบ่อเก็บน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยั่งยืน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรและเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิถวายเป็นพระกุศล สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 29 เมษายน 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรมสวัสดีค่ะ